มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกหญิงคุณหญิงภัทรียา เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการ ประกาศให้นายทหารสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ มีเนื้อหาดังต่อไปนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พันเอกหญิงคุณหญิง ภัทรียา ภัทริยาลงกรณ์ แต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หก มาตรา เจ็ด และมาตรา สิบ แห่งพระราชบัญญัติราชองครักษ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พันเอกหญิงคุณหญิงภัทรียา ภัทริยาลงกรณ์ แต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ ณ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศณวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ เก้า ในรัชกาลปัจจุบัน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษา และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ